สวัสดีวัยรุ่น ห้า G พบกันแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้สนับสนุนใจดีกระปุกแปดแปดแปดเว็บดีของคนรุ่นใหม่ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเสือน้อย Blessing Tiger โชคดีปีเสือทองนะคะ เขาว่าเกมนี้ใครเล่นแล้วจะเฮงนะ ดวงเฮงดวงปังแน่นอนเพื่อนๆ ยังไงล้างหน้าไก่ไปที อ่า ซื้อ free spin เท่าไหร่ดีเพื่อนๆ ซื้อ free spin ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เบาๆก่อนนะเพื่อนๆ ดูว่างบน้อย เล่นแล้วจะได้กำไรไหมนะเพื่อนๆ scatter ตกแล้ว ได้มาทั้งหมด สิบสอง free spin เออน้องเสือ เสืออ้วน เสือนอนกิน ถือว่าเป็นมงคลมากนะเพื่อน เออ มา เข้าเลยเข้าไว หมุนแรกก็เอาเลย สร้างเรื่อง ยังไงเออ ลงมาอีก ลงมา ยังเข้าอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเข้าไม่เยอะนะเพื่อนๆ เข้าไม่เยอะมาก แต่ถือว่ายังเรื่อยๆอยู่ อ่างเปาว่าไง อ่างเปา ไปต่อ เฮ้เฮ้สีเขียวเข้าวายด้วย ได้ big win มาแล้วนะเพื่อนๆ ร้อยสามสิบบาท ถือว่าไม่แย่นะเพื่อน ถึงครึ่งทางแล้วเพื่อนอีกหก free spin ครึ่งทางแล้ว สีเขียวว่าไง ไปต่อ เออ เข้าวายไหมวายอ่า อีกสาม free spin สุดท้าย เข้าไหม spin สุดท้ายแล้ว เออ โอเค วาย ยาวๆ เออ แตกหนัก แตกดี อีก ไปต่อ โอ้ ได้ big win แล้วเพื่อน เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าสองพันนะ โอเวอร์นะ อันนี้คือเวอร์จริงๆ จะไปจบที่เท่าไหร่เพื่อนๆ super mega win นะเพื่อนๆ สองพันเก้าสิบแปด บาท ไม้เมื่อกี้ วันนี้นะเพื่อนๆสรุปก็คือซื้อไปทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ free spin ได้ทั้งหมด สองร้อย สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาทนะเพื่อนๆ ถือว่ากำไร ใครอยากแตกตามแอดไปตามได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะ